What the dog doing? What the dog doing? What the dog?
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำเค้กกันอีกแล้ว ไม่สิ อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เราจะมาทำเค้กก็เดี๋ยวป๊าป๊าผมนะครับ ก็จะทำการเตรียมของอยู่นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ เราก็จะไปล้างหน้าแล้วก็ ทำสกินแคร์สักนิดสักหน่อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะลงไปด้านล่างนะครับ ไปช่วยป๊าป๊าเราทำเค้กกัน ก็ ไปติดตามชมกันได้นะครับ ยังเปียกอยู่เลยทุกๆคน ตอนนี้นะครับผมก็จะรอป๊าป๊าผมทำ แพนเค้กให้เสร็จนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะไปช่วยตีวิปปิ้งครีม น่าจะได้ช่วยนะ ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันทำยากมาก เราก็จะมาทำสกินแคร์ของเรากัน 2 อัน แล้วก็นี่ โอเค ตอนนี้เราก็จะรอให้หน้าเราแห้งนะครับ เราก็จะเป่าเป่าเป่าไปแบบนี้
What the dog doin?
งานเข้าละเดี๋ยวก่อน
照顾到了，就挤在表面当个装饰，来切它啊，把它放到冰箱里。
หั่นเกินกับบ่เนาะ
อือฮึ
它奶油的搭配简直绝了！儿子不能奖励我一个千层蛋糕是特别的细。接下来就一些小面疙瘩，咱就给它过一下筛，
145，
这样面打蛋器开个中速就可以，奶油可以给它稍微打硬一点，
怎样？
มา
特别喜欢这个奶油
นี่เราก็จะทำการตีกันนะครับ อือฮึ โว้ว
不需要烤箱，也不需要什么工具模具，
อันนี้เอาไว้ไหน
เอานั่นลงไปนั่นลงไปลงไป
ลงไป โอเค กลับมาดูพี่เราต่อนะครับผม นี่นะครับ ก็คือ เราก็จะทำการหั่นแบบนี้ ว้าว หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ กรองให้มันแบบ กรองให้เนื้อมันละเอียดขึ้นอ่ะ แล้วเดี๋ยวนะครับ เราก็จะมาทำเป็นแพนเค้กในเตานี้ vlog นี้ก็ไม่เชิงว่าผมทำนะครับ vlog นี้ผมแค่มาถ่ายให้ทุกคนดูเฉยๆ เพราะว่า ทำไม่เป็นนั่นเองนะครับผม ก็ ดูไปเอาสนุกนะครับผมทุกๆคน
What the dog
ตีครีม
น้ำตาล40 กรัม
ว้าวน้ำตาล40 กรัม
โอเค มาเดี๋ยวผมจะโชว์ทุกๆคน น้ำตาล40 กรัมเพราะฉะนั้นเราจะต้อง
พี่มาดูเฉยๆ
แล้วก็ เราก็จะตัดกันเลย โอ้ โอ้ โอ้
What the dog doing?
ตีแก้ม
อาบน้ำเหรอ
ถ้าจะได้เราต้องให้มันแต่งต่อย อ๋อสุดกำลังนะคะ
เนี่ยครับเราก็จะตีไป ตีวิปปิ้งครีมก่อนนะถ้ามันฟูแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เนี่ยมันจะฟูบลงไปแล้ว เรียบร้อยครับผมทุกคนเราได้มันแล้ว โอเคถึงเวลาประกอบการ เอาอันนี้ช่วยด้วย ต้องอีปอกันเนอะห้ามเอาหนา
แม่
What the dog doing?
สวยไหม
ไปดูงานตรงนี้กัน
แป๊บนึงนะทุกคน ว้าวน่ารักไหมทุกคนแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอทำพรีวิวก่อน โอเคครับทุกคนวันพรุ่งนี้นะครับเราก็จะไปเซอร์ไพรส์พี่สาวของเรากันก็ไปดู reaction กันเลยเราตัดไปวันพรุ่งนี้กันเลยนะครับผม ไฮน้องน้อยน้องน้อยน้องน้อย
ลองคุยดิ
Right now I don't wanna go now I said my boy it's a melaga อะไร โอเคทุกคนเราจะไปเอาเค้กกันกัน
บอถ้าต่อไปมันเป็น
แม่แม่หาใจไป
มูปีบ่ต้องไป
เราก็จะไปบ้านของน้องนะครับเพราะว่าอยู่ทางนู้นนะครับแล้วเดี๋ยว เราก็จะวิ่งไปเดี๋ยวเราจะไปเอาเค้กกันแล้วนะครับผม
ไฟแช็ก
ไฟแช็ก
เปียไฟแช็ก
ยังมาคิดมันอีกนะ อุ้ยน้ำตาลเห็นตัวสิ
แล้ว
ก็เดินลงไปบอก
ฟังเจ้าฟังเจ้า PingPing น่ะโยกไปก่อนแต่
เดี๋ยวขึ้นไปแล้วต้องเข้าไป standby แต่เป็นทีม
เดี๋ยวก่อนทำไมได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงอยู่ ฟังพี่เตื้อ
ก็ได้นะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, to you.
อธิษฐาน
หนูจะเป่าไหม
สุขสันต์วันเกิด
เป่าด้วยกัน
พ่อด้วยนะ
ร่ำรวย
เป่าครึ่งหนึ่งนะเป่าพ่อครึ่งหนึ่งนะ
ไม่
จะได้กินเค้ก
จัตตาโรวั
เอามาเนอะบนแม่
อายุวันโนสุขังพลัง
ในห้องแม่นี่แหละห้องแม่
เมื่อกี้พี่จิ้มน้ำจิ้ม
เนี่ยพี่จิ้มน้ำจิ้มเผ็ดเนี่ย
พี่โตแล้ว
เซอร์ไพรส์วันนี้ก็จบลงไปด้วยดีนะครับ ใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะสำหรับวันนี้ ขอลาตัวขอตัวลาไปก่อน
ขอลาตัวไปก่อน
ขอลาตัวไปก่อน
บ๊ายบาย
ขอตัวลาไปก่อนกัน
บ๊ายบาย
ขอลาตัว
โอ๊ย
แล้วหัวมีไหน